ของตนนั้นสำเร็จ
มาครับ
ขัดขวางไม่ให้คนคนนั้นทำได้
วันนี้เรามา จะมาเล่น Roblox
แล้วก็หายตัวไป
map ภัยพิบัติระดับหมอลำ หมอลำอะ ภัยพิบัติระดับหมอลำ
แล้วพระคูณก็เข้าสมาธิขั้นจตุตถญาณ
มาภัยพิบัติระดับหมอลำ
จากนั้นก็นำกำลังของสมาธินั้น
ลงไปฉัน จะหมอลำจริงไหมหมอลำจริงปะ
กำหนดให้กายทิพย์ที่ซ้อนกันอยู่ในกายหนึ่ง
ไหนวะ
ค่อยๆลอยขึ้นไปเป็นกาย
ท่านผู้ชมครับ
แล้วก็นำกายทิพย์
ภัยพิบัติมาแล้วภัยพิบัติมาแล้ว
ข้ามไปยังป่าลึกลับแห่งหนึ่ง
เฮ้ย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 
อยู่ในมิติซ้อนทับในเขตอุทยานเขาใหญ่
no จะได้ที่
เพื่อไปช่วยมารดาของพระคูณ
อ้าว คุณผู้ชมครับผมต้องมาอยู่ในนี้กัน รอดไหม รอด ผมต้องเอาไปดูกัน มึง โอ้ย โคตรโอ้ย
ภายในป่าลึกลับแห่งนั้น
แบบเนี้ยมักจะเจอโปรบ่อยมาก
เต็มไปด้วยแม่ไม้ในอาถรรพ์ แต่ป่าแห่งนี้เอง
ตอนนี้เวลา
เป็นที่รวมของวิชาทั้งหลาย
สามทุ่มสามสิบเก้านาที
ผีชีวิชาอาคมต่างๆมักจะเข้ามาทำพิธี
ผมอะไร ผมจะมาทำ
และในทางคุณไสยมนต์ดำนั้น
คลิป
พื้นที่ของป่าแห่งนี้
ผมผมจะลงคลิปวันพรุ่งนี้นะ
เป็นจุดตัดระหว่างปากทางนรกกับภพภูมิของมนุษย์ หากมาประกอบพิธีกรรมด้านไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วนั้น
อืม อืมเล่นคอมอ่ะเพื่อน
พิธีกรรมนั้น
ให้พี่เปิดโอ๊ยเอ้ย
จะทวีคูณความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
อ้าว ย้ายนี่กัน เฮ้ย เพื่อนนายทำได้ไงเนี่ยตัวสีแบบเนี้ย มึงทำได้ไงเนี่ย เมื่อไรภัยพิบัติจะหยุดลงสักทีโว้
หมอผีได้เอาวิชาไสยศาสตร์มนต์ มาฝังไว้ในร่างของ
โอ้คุณโอ้ยโอ้ยเอ้ยจะขึ้นมาทำเพื่ออะไรนี่
แล้วทำพิธีหลอมศพ อันเป็นพิธีกรรมเก่าแก่ ที่จะทำได้เพียงในป่าลึกลับแห่งนี้เท่านั้น
อืม ภัยพิบัติระดับหมอลำ เย้ผมรอดผมรอดอ่ะ มาเราก็ เพื่อนมันตัวแตกด้วยเนี่ย
ในที่สุด วิชาหลอมพลายของข้า ก็สมบูรณ์แล้ว
มา
ณเบื้องหน้าของหมอผีนั้น
เราก็จะ มา
ก็ปรากฏร่างของผีอีทอง
ดู กันครับเราก็จะมาสำรวจโปรกัน
แม่ของพระคูณขึ้น แต่ใบหน้าลักษณะนั้น
โอเคไม่มีโปร
ไม่เหลือเขาเดิมแล้ว คงทิ้งไว้แต่ดวงตาที่เลื่อนลอยคล้ายคนเมา
ปานาติปาตาเวรมณี
ส่วนร่างกายนั้น ก็ได้เน่าเปื่อยไป
ปฏินาทานาเวรมณีกาเมสุมิชาเจ มณี
แล้วผีอีทอง
มุสาวาทา
ก็จ้องหน้าหมอผีด้วยสายตาดุดัน
เวรมณีเออ
แล้วก็เอ่ยกับหมอผีด้วยเสียง
โคตรโอ้ยโอ
กล้า ว่า
What the hell
มึงทำอะไรกับร่างกายกู ทำไมไม่ปล่อยกูไปผุดไป
มาเราจะดูกัน
ทันใดนั้นเอง
นะว่า
ดวงตาของหมอผีก็เบิกกว้าง พริบตานั้นก็เหมือนมีดวงไฟลุกไหม้อยู่ในนั้น พลังมากมายมหาศาลพวยพุ่งเป็นคลื่นออกมาราวกับภูเขาไฟระเบิด ส่งผลให้
เมื่อกี้ที่ผมเงียบเพราะว่า พูดไม่เลยโทรศัพท์กู เดี๋ยว
มึงกล้ามาลองดีกับกูเลยอีทอง
เออ
มึงจำเอาไว้
ปรับให้มันเป็นแนวนอนก่อน
ได้
ครับเออเออเพื่อน อย่าดันอย่าดันเอ้ยมันเป็นบั๊กอยู่
คราวนี้ผีทองก้มลงไปกราบกับพื้น ยอมศิโรราบแต่โดยดี
ซีโรเร เกมนี้คือแมปที่โคตรยากที่สุดในโลก
สบ้างว่าใครเป็นใคร ไปเอ็งรีบไปจัดการไอ้หมอยอกอีกข้าว
กินโฮ
แพ้มันย่อยยับ
ตอนนั้น
รับรอง
อาใช่ไปไหนเราก็จึง มาแล้วสิ่งที่แล้วนะ ไปเดินทางไปตอนต่อ ไอ้ต่อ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  เมื่อกี้โทรศัพท์เป็นบักนะครับโอ้โห โอ้ when it's got we have it I know I know and I
ในขณะที่ร่างของผีทอง
ตึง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 
กำลังจะหายไปตามคำสั่งของหมอผีนั้น
ตึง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 
จู่ๆที่ด้านหน้านั้น ก็มีแสงสว่างเรืองรองจากรัศมี
ตึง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 
ของพระคูณปรากฏขึ้น
ตึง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 
แล้วพระคูณ ก็เอ่ยกับหมอผีว่า
ตึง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 
ขอ
ตึงตึง
หมอผี ปล่อยมารดาของอาตมาไปได้หรือไม่ เอ๊ะ ท่านว่าอะไรนะ
โอ้โนชนะแล้ว เพื่อนชนะครับผมไม่ได้ชนะ
หน้าวัดแล้วล่ะ
ผมไม่อยู่แล้ว
แต่ไหนๆก็มาหาถึงที่ ปล่อยให้แม่ลูกเขา คุยกันหน่อยก็แล้วกัน จากนั้นหมอผีก็ส่งผีอีทองไปลองวิชากับพระคูณ ในทันทีที่เห็นพระลูกชายผีอีทองนั้น ก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความรักและความสำนึกผิด
ไปแล้วไปแล้วมาพี่ไปแล้วหมอรำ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  หมอรำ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 หมอร
ตนนั้นไม่สามารถบังคับได้
อืม อืม
ต้องปล่อยให้อวิชชาของหมอผีเข้าครอบงำผีอีทองค่อยๆเดินเข้าไปหาพระคูณด้วยท่าทีแล้ว
ตุกุตุกุตุตุตุกุตุกุตุตุ
แค่เพียงอำนาจ
มา
คำรามนั้น ทำให้เสียงสะท้อนดังก้องฟ้า จนบรรดาสัตว์ที่ออกมาหากินในยามค่ำคืนต่างพร้อมใจกันปิดปากเงียบเสียงลง
เฮ้ย
ความกลัว
นี่มันการ์ตูนนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อจะขับรถเหรอฉันจะขับรถน้ำมันนะ
พระคุณเห็นดังนั้น ท่านก็ได้นั่งขัดสมาธิในทันทีและที่ท่านทำได้ก็คือ
อุ้ย เฮ้ย
แผ่เมตตาด้วยดวงจิตที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและการให้อภัย
เออ
ทำให้ร่างของท่านนั้นเหมือนกับมีแก้วใสเป็นกำแพงป้องกันเอาไว้
ทุกคนเคยดูรายการชีวิตติดหน่วงไหม พี่หน่วงกันชัยอ่ะพี่หนุ่มกันชัยอ่ะ
ได้แต่นั่งสมาธิเฉยๆเหรอ
แหม
แบบนี้
มาโนเวเออ
มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยนี่หว่า
เฮ้ยกูติดอาชีพอาชีพ
อีทอง จัดการมันซะ แล้วก็ตามข้ากลับไป ผีทองเดินย่างสามขุมเข้าไปหาพระคูณด้วยน้ำตานองหน้า
ชิบหายแล้วนะ
จากนั้นก็ง้างมือออกเตรียมจะทำร้ายพระคูณแต่แล้วจู่ๆมือนั้นก็ได้หยุดชะงักลง
เอานาว
เกิดอะไรขึ้นอีทอง
ผมติดไข้หวัด
มึงหยุดทำไม แล้วที่ด้านหน้าของผีอีทอง
ว่า
ก็ปรากฏร่างของผีตนหนึ่งขึ้นมามันเป็นร่างของผีนักรบโบราณ
เอา
ถือดาบสองมือที่ทรงพลังคมปราบอาถรรพ์ต่างๆออกมาจึงทำให้ผีอีทองนั้นถึงกับต้องหยุดชะงักลง
เออ เอาละครับ ก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เขาหน้าอยากให้ผมเล่นแมปอะไรใน Roblox
นี่มัน หุ่นพยนต์ของไอ้อาจารย์ยอดนี่หว่า
แล้วก็กดไลค์กด subscribe
มึงอยู่ที่ไหนอย่ามัวหดหัวอยู่เลย
บ๊ายบาย
ออกมาสู้กับข้าให้รู้แล้วรู้รอดกันไป
บาย